ดีสำหรับผู้ที่สนใจและกำลังติดตามช่องของ kumpeemakhos อยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆรูปสวยๆมาให้ชมอีกนะครับ วันนี้จะเป็นรูปสามตัวเรียงพบกับสกายแลบนะครับ สกายแลบ อ่ะเริ่มเดินขึ้นเลยเนาะเราจะรู้ว่า จะสวยงามขนาดไหนอ่ะโอเคสกายแลบจะขึ้นอย่างนี้นะครับจะคล้ายๆกับมาตรฐานนะครับแต่จะเน้นมาทางฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ หรือว่าฝั่งขวาของทางหมากคว่ำนะครับหมากหงายก็คือฝั่งซ้ายมือ อ่าเราก็ขึ้นไป ขึ้นไปตรงนี้สกายแลบก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าเป็นมาตรฐานก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับเราเข้าไปปุ๊บเขาก็จะปิดใช่ไหมครับแต่ว่าสกายแลบเขาจะขึ้นมาทางนี้ก่อน <coughs> เขาจะขึ้นมาทางนี้ก่อนเพื่อให้เรา เผลอเข้าไปตรงนี้ ถ้าเข้าไปตรงนี้เราแพ้หมดนะครับเป็นรูปแพ้นะครับ เขาก็จะ ส่วนใหญ่จะ มีลูกหลอกขึ้นตรงนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะกินฟรีไปทางนี้นะครับกินฟรีไปก็โดนตรงนี้นะครับ กินฟรีไปก็โดนทางนี้อันนี้เราก็เป็นรูปแพ้นะครับ ถึงแม้แต่ว่าเราจะกินไปทางนี้ปลายกระดานเราก็แพ้อยู่ดีนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้เล่นเนาะ อย่าเล่นเลยดีกว่าตัวนี้มันเป็นรูปเสียเปรียบนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วให้เราขึ้นไปเก้าไปสิบสามนะครับ ขึ้นเก้าไปสิบสามไปเขาก็จะขึ้น ยี่สิบเก้ามายี่สิบห้ามาเราก็ไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเบียดเพื่อไม่ให้เราเบียดเข้าฮอตเบียดมาตรงนี้ก่อนเราก็ปิดไว้ ไม่ให้เขามาอีกนะครับเข้ามาอีกก็เสียฟรีเนาะ ทีนี้ มันมีอยู่สองกรณีก็คือกรณีที่เขา เปิดตัวนี้ เราก็ไปเข้าฮอตแล้วเขาก็หนีมาตรงนี้ไม่ให้เราเข้า พอไม่ให้เราเข้าเราก็มาตรงนี้นะครับมานี่เขาก็จะมาขวางไว้ ไม่ให้เรามายุ่งกับตัวนี้ได้ ไม่ให้ไปอำนวยความสะดวกให้มันเข้าฮอตได้พูดง่ายๆเราก็ไปตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไป ดันไว้ถ้าเขาเผลอมาตรงนี้ให้เปิดตัวนี้เลยเปิดปุ๊บเราก็เข้าฮอตได้ อ่ะแค่นี้ก็เข้าได้แล้วนะครับถ้าเขาเผลอเนาะ แต่ถ้าเขาไม่เผลอเขาไม่ขึ้นมาเขาต่อเรา ต่อเรากินมานี่ปุ๊บเราก็มาตรงนี้นะครับถ้าเขาเปิดนี้ก็สวยงามเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม แถมจะกินฟรีหมากนี้ต่างหากนะครับ อันนี้ก็จะแพ้ไปนะครับตัวนี้ ถ้าเขาเผลอนะครับ เราไปเขาต่อฮอตเนาะ เขาต่อมาเราเข้ามานี่ ทีนี้สมมติว่าเขาไม่เผลอเขาไม่เผลอเขาไม่เผลอเข้ามานี่ มานี่เราก็ไปนี่นะครับ เขาไม่มีทางออกเพราะว่าตัวนี้เปิดไม่ได้เราเราจะเข้าฮอต ตัวนี้ก็เปิดไม่ได้เราจะหลุดเข้าฮอตตัวนี้ก็กินฟรีเขาก็ต้องมาตัวนี้ แล้วก็มาต่อต่อเราไว้นะครับ ต่อเราไว้เราก็ไปเข้าฮอตเขาก็มาเราก็ไป เขาก็มาเราก็ไปนะครับ อ่ะทีนี้ ถ้าเขา มาอย่างนี้ ก็ ให้เรา <coughs> มาอย่างนี้นะครับปึ๊บ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เรามาอย่างนี้ก่อนมาอย่างนี้ก่อนดิ มาอย่างนี้ก่อนอาจจะจะสวยกว่า แล้วก็มาอย่างนี้นะครับปึ๊บอันนี้อันนี้จะดีกว่า ปึ๊บกินเข้าไปนะครับตัวนี้ก็ ชนะแล้ว ข้ามเส้นไม่ได้ก็โดนกินฟรีนะครับตัวนี้ อ่าโอเคดูดีแป๊บหนึ่งนะครับดูภาพ ถ้าเข้ามานี้ให้เรา เล่นตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เปิดนี่มันก็จะลงล็อกพอดีเพราะเรากินเขากินกลับมานะครับอ่ะโอเคตัวนี้ก็จะชนะไป ทีนี้สมมุติว่าเขาไม่ เขาไม่มานี่ล่ะเขาไม่มานี่เขา เขามาเตรียมมาจะฆ่าฮอตเรา เราก็ขึ้นไปเขาก็จะมาฆ่าฮอตคือถ้าเราเผลอปุ๊บอย่างนี้เขาก็ยิง อ่ายิงหนึ่งสองตกนี่เลยนะครับตัวนี้ อ่าทีนี้ แต่เราไม่เผลอเราขึ้นไปอีกทีนี้ถ้าเขาเข้ากินล่ะ เข้ากินฟรีตรงนี้ทำยังไงเราจับกินอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ไม่ได้ อ่ะเราก็ให้กินอย่างนี้นะครับให้กินอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ตามมานะครับมันก็จะเป็นล่มซ้อนนะครับปุ๊บ ยื่นให้กินจับตรงกลางนะครับ หนึ่งสองสามสวยๆเลยครับลูกนี้ โอเคนะครับตัวนี้ก็ชนะไปนะครับ ทั้งสองแยกนี้ก็ชนะไป ทีนี้ อันนี้คือกรณีที่ กรณีที่เข้ามานี่นะครับ ถึงเป็นเหตุให้แพ้เมื่อกี้นี้ ทีนี้ถ้าเขา เขาต่อไม่ได้นะครับเขาต่ออย่างนี้เขาแพ้เลยเขาต่อเขาก็โดนกินคืนอย่างนี้นะครับ ก็ ไม่ใช่แนวทางที่จะเล่น แนวทางที่เล่นคือจะมานี่นะครับปิดแล้วก็เปิดไปกินฟรี เขาก็ดันหมากขึ้นมาโอเคกินฟรีไป เราก็ขึ้นไปเขาก็มานี่ เราก็ขึ้นไป ถ้าเขา ขึ้นนี่มานี่ เราก็ ต่อนะครับต่อขึ้นไป เขาก็มานี่นะครับ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อไว้ ต่อไว้ทีนี้มานี่อันนี้ก็หลบ มานี่ไปนะครับ มานี่ไป มานี่ไป อ่ามานี่มานี่ปุ๊บก็ เบียดตัวนี้ ตัวนี้ก็เข้าไป นี่ก็มานี่ ถ้าตัวนี้เข้าฮอตกินตัวนี้นี่ก็ตามมานะครับ หนึ่งสอง สามทันทีเลยนะครับตัวนี้ก็จะแพ้ไป ทีนี้ถ้าตัวนี้ไม่ยอมเข้าล่ะ เดินมากระจังไว้ตัวนี้นี่ก็ไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไปนะครับทีนี้ มานี่ปุ๊บตัวนี้ไล่มาเลย ไล่มากินฟรีเฉยๆตัวนี้ก็จะจับกินตัวนี้นี่มา อันนี้ก็เข้าฮอตนะครับ พอเข้าฮอตปุ๊บเราก็ยื่นยื่นไป เสร็จแล้วก็มานี่นะครับ อ่านี่กินมาตกปุ๊บตรงนี้ทีนี้ตัวนี้ มีปีกก็บินไม่หนีไม่ได้ยังไงก็ต้องตาย ข้ามมาฝั่งนี้ก็โดนฆ่า อ่านะครับ อยู่เฉยๆฝั่งนี้ก็โดน อ่าโอเคนะครับตัวนี้ก็จะแพ้ไป อ่าทีนี้ย้อนมาตรง ตรงที่เขาแทรกนะครับย้อนมาตรงนี้ เมื่อกี้เขาแทรกสิบแปดเนาะแล้วแล้วเราก็ ต่อขึ้นไป ทีนี้ถ้าเขาแทรกหมายเลขสิบเก้าล่ะหมายเลขสิบเก้าเรามันยันตัวนี้ไว้ นะครับถ้าเขาต่อเขาจะโดนสอง ไปอย่างนี้นะครับต่อไม่ได้ ช่วงนี้ยังต่อไม่ได้ก็เล่นนี้ก่อนนี่ไปนี้ไปนี่ไป มานี่ไปทีนี้ต่อละทีนี้เขาต่อละ ต่อขึ้นมาแล้วก็เบียด แล้วก็เบียดนะครับ ไปมานี่มาเข้าฮอตเส้น ไปเข้าฮอตมากินฟรีนะครับ กินฟรีอ้าวเข้าฮอต กินสองกินสองเปิด กินอย่างนี้เอากินด้วยกิน ทีนี้ก็ ไปยี่สิบเก้าแค่นี้ก็จบนะครับ หนีไม่ออกตัวเนี้ยหนีไม่ออกตัวฮอตตัวเนี้ยหนีไม่ออกเพราะมันข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ จับนี่ก็ไม่ได้ก็จะโดนตัวนี้นะครับ มาจับนี่ก็โดนต่อ อยู่เฉยๆก็โดนต่อ แพ้อย่างเดียวนะครับโอเคนะครับแนวทางคร่าวๆ สามสี่แยกนะครับสำหรับ รูปหมากสกายแลปนะครับเราจะใช้สามตัวเรียงแต่เราจะไม่แทรกจำไว้ว่า พอถึงตรงนี้ พอถึงจังหวะนี้แล้วเราจะไม่แทรกนะครับเพราะเป็นรูปแพ้นะครับ แพ้ทั้งตรงนี้นะครับโอเคเขาจะขึ้นมาพอเผลอกินตรงนี้ปุ๊บก็ยิงแต่แพ้เร็ว นะครับโอเคไม่แนะนำให้เดินแค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณที่รับชมทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะครับเดี๋ยวจะมีแนวทางดีๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามแล้วกันครับขอบคุณครับ